สวัสดีครับพี่ๆน้องๆผู้มีใจรักในกีฬาหมากรุกไทยทุกท่าน วันนี้ครูพงษ์นะครับ มีเกมหมากรุกไทยสมัยขุนทองคำครั้งที่1นะครับ เป็นเกมของท่านอาจารย์เซียนป่อง มานำเสนอถ่ายทอดให้กับทุกท่านได้รับชมเกม และแต้มไหนที่สำคัญครูพงษ์จะอธิบายเหตุผลให้ฟังด้วยนะครับ ท่านอาจารย์เซียนป่องนะครับ ท่านเล่นเป็นหมากสีขาว พบกับท่านอาจารย์ประจักษ์นะครับ เรามาดูเกมกันเลยนะครับผม อาจารย์เซียนป่องนะครับ เปิดหมากตัวแรกด้วยเบี้ยฉอ4ขึ้นมา คุมพื้นที่กลางกระดานนะครับ อาจารย์ประจักษ์ตั้งรับด้วยโคนฉอ7ขึ้นไป อาจารย์เซียนป่องลำเลียงเม็ดขึ้นมาฉอ2ครับ อาจารย์ประจักษ์ลำเลียงเม็ดขึ้นไปคอควาย7อาจารย์เซียนป่องนะครับ เดินโคนขึ้นคอควาย2อาจารย์ประจักษ์เดินม้านะครับ จอจาน7อาจารย์เซียนป่องปูเบี้ยคู่กลางขึ้นมาจอ4อาจารย์ประจักษ์เดินเบี้ยชอช้าง5นะครับ ตามสูตรที่ว่าทุกครั้งที่คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยหน้าโคน เราจะต้องฝึกเปิดเบี้ยหน้าม้าขึ้นไปทันทีนะครับ อาจารย์เซียนป่องลำเลียงเม็ดขึ้นมาจอ3อาจารย์ประจักษ์ปูเบี้ยกลางกระดานนะครับขึ้นไป งอ5นะครับ อาจารย์เซียนป่องขึ้นม้านะครับฉอ3ขึ้นมา อาจารย์ประจักษ์เปิดเบี้ยคอ5อาจารย์เซียนป่องนะครับ เดินม้ามาที่งอ2เป็นม้าโยงขวา อาจารย์ประจักษ์ขึ้นเม็ดงอ6อาจารย์เซียนป่องเปิดเบี้ยขอ4นะครับ อาจารย์ประจักษ์ขึ้นม้าคอ6เป็นม้าโยงขวาเช่นเดียวกัน อาจารย์เซียนป่องนะครับ ขึ้นโคนผูกเม็ด ที่ฉอ2อาจารย์ประจักษ์ขึ้นโคนคอ7ผูกเม็ดเช่นเดียวกัน อาจารย์เซียนป่องนะครับ ลำเลียงโคนขึ้นมาขอไข่3อาจารย์ประจักษ์เดินขุนขึ้นขุนวางในนะครับงอ7ในตานี้อาจารย์เซียนป่องแปรขบวนเลยนะครับ ด้วยเบี้ยคู่ริมก4จุดประสงค์ของเบี้ยคู่ริมนะครับ ต้องการที่จะส่งเบี้ยขอ4ขึ้นมาไล่ม้า เมื่ออาจารย์ประจักษ์เห็นดังนั้นจึงตัดสินใจใช้เบี้ยในกินออกนอก เพื่อ ยอมเสียเปรียบนอกในแต่ไม่ถูกทำลายม้านะครับ อาจารย์เซียนป่องใช้โคนกินเพื่อเอาเปรียบนอกใน อาจารย์ประจักษ์นะครับโจมตีโคนทันทีได้จังหวะทีเดินนะครับ อาจารย์เซียนป่องหลบโคนไปที่ก3ในตานี้อาจารย์ประจักษ์ลำเลียงโคนขึ้นไปผูกเม็ดที่ง6นะครับ อาจารย์เซียนป่องนะครับ ดึงโคนไปขอไข่2เตรียมนำขึ้นมาใช้งานใหม่นะครับ ในตานี้ อาจารย์ประจักษ์นะครับกลัวหมากขาวทิ่มเบี้ยริมขึ้นมาก่อกวนนะครับจึงเดินเบี้ยริมยันไว้ อาจารย์เซียนป่องตั้งโคนขอไข่3ในตานี้นะครับอาจารย์ประจักษ์เดินรอจังหวะนะครับนำเรือมาที่ฉอ8อาจารย์เซียนป่องเห็นดังนั้นโจมตีทันทีด้วยเบี้ยงอ4นะครับ ในตานี้ ต้องทำอะไรสักอย่างนะครับทั้งคู่เริ่มที่จะโจมตีกันในช่วงของกลางกระดาน อาจารย์ประจักษ์นะครับตัดสินใจกินตัดเบี้ยจอ4ของหมากขาวนะครับ อาจารย์เซียนป่องใช้ม้ากินขึ้นมา อาจารย์ประจักษ์ลำเลียงโคนขึ้นโจมตีม้าทันที อาจารย์เซียนป่องหลบม้าลงไปที่งอ2ครับ อาจารย์ประจักษ์กินตัดเบี้ยนะครับที่ฉอ4อาจารย์เซียนป่องใช้เบี้ยคว่ำกินขึ้นมา จุดประสงค์ของเบี้ยคว่ำเพื่อป้องกันเบี้ยคู่นะครับของสีดำ ถ้าหากใช้เม็ดกินนะครับอาจจะถูกเบี้ยคู่โจมตีเม็ดได้นะครับ ในตานี้อาจารย์ประจักษ์ตัดสินใจยันเบี้ยไว้นะครับที่ฉอ5เพื่อคุมตาจอ4นะครับ อาจารย์เซียนป่องมองเห็นจังหวะการโจมตีหมากดำในตานี้นะครับบุกทันทีด้วยการใช้เบี้ยคว่ำกินตัดเม็ด นะครับ อาจารย์ประจักษ์ใช้เบี้ยคว่ำกินอาจารย์เซียนป่องได้จังหวะตั้งโคนมาโจมตีเบี้ยนะครับในตานี้ อาจารย์ประจักษ์เห็นดังนั้นทำลายโคนตัวเก่งของอาจารย์เซียนป่องทันทีด้วยการกินแลกนะครับอาจารย์เซียนป่องใช้ม้ากินตั้งแท่น ในตาที่22นะครับอาจารย์ประจักษ์โต้ตอบ หมากขาวด้วยการเดินม้านะครับไปงอ5จับกินเบี้ยนะครับและป้องกันตารุกกินเรือ อาจารย์เซียนป่องนะครับนำขุนขึ้นมาผูกเบี้ย อาจารย์ประจักษ์นะครับเดินโคนขึ้นฉอ6อาจารย์เซียนป่องนะครับนำเรือจากก1มาขอ1เตรียมมาตีรุกขุน อาจารย์ประจักษ์รู้ทันนะครับหลบขุนมาที่คอ7ป้องกันตารุก ในตานี้อาจารย์เซียนป่องบุกโจมตีกินเบี้ยคว่ำทันทีด้วยเรือนะครับมาที่ขอ5เบี้ยตัวนี้ผูกไม่ได้นะครับอาจารย์ประจักษ์จึงถอยโคนที่ฉอ6มาช่วยนะครับ อาจารย์เซียนป่องกินเบี้ยคว่ำทันที อาจารย์ประจักษ์นะครับนำโคนไล่เรืออาจารย์เซียนป่องหลบเรือมาที่ขอ5ตอนนี้หมากขาวมีเม็ดกับเบี้ยคว่ำนะครับจำนวนมากกว่าแล้วนะครับ ในตานี้ อาจารย์ประจักษ์นะครับสลับตำแหน่งด้วยการยกม้าลงมาฉอ6เตรียมนำโคนขึ้นนะครับ อาจารย์เซียนป่องนะครับนำเรือไปซ้อนที่ขอ1เตรียมตีรุกนะครับ อาจารย์ประจักษ์รู้ทันนะครับนำเรือขึ้นก7ป้องกันตารุก ในตานี้นะครับอาจารย์เซียนป่อง โจมตีนะครับหมากดำทันทีด้วยการยกม้านะครับ มาแลกแล้วก็โจมตีเบี้ยคว่ำตัวนี้นะครับ ท่านอาจารย์ประจักษ์เห็นดังนั้นนะครับ จึงกินแลกม้านะครับเพื่อจะได้ไม่เสียจังหวะ อาจารย์เซียนป่องนะครับดีที่สุดต้องใช้เม็ดกินนะครับจะได้ลำเลียงขึ้นมาบุก อาจารย์ประจักษ์เดินโคนโจมตีม้านะครับ ในตานี้นะครับอาจารย์เซียนป่องตัดสินใจใช้ม้ากินเบี้ยคว่ำ นะครับ อาจารย์ประจักษ์นำเรือนะครับไปซ้อนนะครับโจมตีม้า อาจารย์เซียนป่องนะครับวางหมากหลอกให้หมากดำกินม้าด้วยการลำเลียงเม็ดขึ้นมา ขอ5ถ้าหากเม็ดดำกินม้านะครับจะถูกเม็ดมาตีรุกนะครับในตานี้ การเดินเม็ดขึ้นมาถือว่าเป็นจังหวะที่สวยงามมากนะครับผม อาจารย์ประจักษ์เห็นดังนั้นนะครับจึงหลบขุนลงมาที่คอ8จากตารุกนะครับ อาจารย์เซียนป่องเดินเม็ดไปโจมตีเรือแล้วก็ผูกม้านะครับดีที่สุดในตานี้ เรือท่านอาจารย์ประจักษ์นะครับมาที่ชอช้าง7ออกคลอง เตรียมไปกดต่อขุนนะครับ อาจารย์เซียนป่องนะครับลำเลียงโคนออกไปก่อนนะครับขึ้นมาที่จอ3เพราะว่าถ้าถูกรุกจะได้หลบขุนนะครับ อาจารย์ประจักษ์โต้ตอบด้วยการตีรุกทันทีอาจารย์เซียนป่องหลบขุนมาที่ขอไข่3นะครับ ในตานี้อาจารย์ประจักษ์นำขุนนะครับไปที่งอ7เพื่อเปิดทางให้เรือที่กอ8นะครับ อาจารย์เซียนป่อง เปิดเม็ดนะครับถอยมาที่คอ5เปิดทางให้เรือ ในตานี้อาจารย์ประจักษ์โต้ตอบท่านอาจารย์เซียนป่องด้วยการถอยโคนมาไล่เรือนะครับ จุดประสงค์จะกินเม็ดฟรี บังคับท่านอาจารย์เซียนป่องตัด โคนนะครับ ขุนต้องกิน ในตานี้นะครับท่านอาจารย์เซียนป่องลำเลียงโคนขึ้นมาผูกเม็ดนะครับจังหวะต่อเนื่องสวยงามนะครับ อาจารย์ประจักษ์โต้ตอบด้วยการยกม้านะครับลงบ่อที่จอ4จะไปรุกคาดที่งอ2กินเรือนะครับ อาจารย์เซียนป่องโต้ตอบด้วยการตีรุกก่อนนะครับที่ขอ6อาจารย์ประจักษ์หลบขุนมาที่คอ7อาจารย์เซียนป่องนะครับหลบขุนไปกอ3อยู่หลังเบี้ยนะครับจะได้ไม่ถูกตีรุก ในตานี้อาจารย์ประจักษ์ก่อกวนนะครับด้วยการเดินม้าไปไล่เรือที่งอ2และจะมาตีรุกคาดนะครับที่คอ4อาจารย์เซียนป่องนะครับไม่หลบเรือแต่โต้ตอบหมากดำทันทีด้วยการนำเม็ดมาตีรุกครับในตานี้ นะครับรับด้วยการโต้ตอบนะครับขุนหลบนะครับ มาที่คอ8อาจารย์เซียนป่องตีรุก ด้วยเรือนะครับ ขุนหลบไปงอ7อาจารย์เซียนป่องนำเรือนะครับเดินขึ้นมาผูกนะครับที่ขอ6ในตานี้นะครับอาจารย์ประจักษ์นำเรือไปที่ชอ1เพื่อไปตีรุกขุน อาจารย์เซียนป่องนะครับตีรุกด้วยเรือที่คอ7อาจารย์ประจักษ์หลบขุนลงมางอ8อาจารย์เซียนป่องนะครับเห็นว่าตำแหน่งขุนอยู่อันตรายนะครับจึงนำเรือไปขอไข่4เพื่อป้องกันตาอันตรายนะครับ อาจารย์ประจักษ์นำเรือไปตีรุกที่ก1นะครับอาจารย์เซียนป่องหลบขุนลงไป ในตานี้อาจารย์ประจักษ์ตัดสินใจกินเบี้ยคว่ำที่ก4นะครับ อาจารย์เซียนป่องเห็นว่าเรือสองลำของหมากดำอันตรายนะครับจึงตัด แลกออกไปลำหนึ่งนะครับ เพื่อลดประสิทธิภาพของเรือ อาจารย์ประจักษ์ใช้เรือกินขึ้นไป ในตานี้นะครับอาจารย์เซียนป่องได้จังหวะลำเลียงโคนเข้ามาที่จอ5ลงบ่อโคนนะครับ อาจารย์ประจักษ์นะครับนำเรือมาจอ4ผูกเบี้ย ในตานี้ถ้าหากท่านอาจารย์เซียนป่องลำเลียงโคนมาจะตีรุกจนนะครับจะถูกม้านะครับตีรุกกินเม็ดฟรีนะครับ ดังนั้นในตานี้ยังนำโคนมาไม่ได้นะครับ อาจารย์เซียนป่องจึง เดินเรือนะครับไปที่ยอ7นะครับหลบออกไปก่อนจับกินเบี้ยยอ6ของสีดำนะครับ อาจารย์ประจักษ์นะครับ โต้ตอบอาจารย์เซียนป่องด้วยการนำเรือไปที่จอ3จับกินเบี้ยยอ3นะครับแล้วก็เตรียมนำม้านะครับ จะตีรุกที่คอ4หรือมาที่จอ4ก็ได้นะครับ ในตานี้นะครับท่านอาจารย์เซียนป่องมองเห็นว่าเบี้ยคอ3เป็นเบี้ยโดดเดี่ยวนะครับจึงลำเลียงเม็ดขึ้นไปช่วยนะครับลงไปช่วย อาจารย์ประจักษ์ตีรุกด้วยม้าที่คอ4ครับ อาจารย์เซียนป่องเดินขุนขึ้นมาเลย ในตานี้นะครับ อาจารย์เซียนป่องหลอกให้กินโคนนะครับหลอกให้หมากดำกินโคนเพราะว่าจะนำเม็ดไปคร่อมเรือคร่อมม้านะครับ เพราะฉะนั้นในตานี้อาจารย์ประจักษ์มองเห็นว่ากินโคน นะครับ จะทำให้เสียเปรียบยิ่งขึ้นนะครับจึงยังไม่กิน จึงนำม้าไปตีรุกที่งอ2ครับ อาจารย์เซียนป่องได้จังหวะเดินขุนมาที่ขอไข่4ลำเลียงขึ้นมาเลยนะครับ อาจารย์ประจักษ์นำม้านะครับมาที่จอ4จะกินเบี้ยคว่ำตัวนี้นะครับอาจารย์เซียนป่องถอยเม็ดไปไล่เรือแล้วก็ผูกเบี้ย อาจารย์ประจักษ์กินเบี้ยคว่ำที่ยอ3ฟรี ดูเหมือนว่าหมากดำนะครับได้กินจำนวนเบี้ยของหมากขาวคืนไปได้นะครับแต่ทางหมากยังเสียเปรียบอยู่นะครับ อาจารย์เซียนป่องนะครับใช้โคนกินเบี้ยคว่ำฟรี อาจารย์ประจักษ์นำเรือนะครับออกคลองนะครับลงไปที่ยอ1เตรียมไปตีรุกขุน อาจารย์เซียนป่องนะครับค่อยๆลำเลียงขุนขึ้นมาเพื่อเตรียมรุกจนนะครับ อาจารย์ประจักษ์นำเรือไปที่กอ1ในตานี้นะครับอาจารย์เซียนป่องลำเลียงขุนขึ้นมาขอไข่6เมื่อถึงจังหวะนี้นะครับ อาจารย์ประจักษ์มองเห็นว่า จะถูกรุกจนนะครับแก้ไขค่อนข้างลำบากนะครับจึงยอมแพ้ไปในตานี้นะครับผม ขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์เซียนป่องสุชาติชัยวิชิตแล้วก็ท่านอาจารย์ประจักษ์นะครับ ที่ท่านได้เล่นเกมนี้ไว้ในสมัยขุนทองคำครั้งที่1นะครับถือว่า เป็นเกมที่สนุกมากนะครับและเกิดประโยชน์ต่อชนรุ่นหลังนะครับผม ขอบพระคุณท่านอาจารย์ทั้งสองเป็นอย่างสูงนะครับและก็ที่สำคัญขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่ติดตามและช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ครูพงษ์นะครับในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับ คลิปนี้ครูพงษ์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ